ขนมไทยโบราณ กลิ่นหอมชวนฝัน กลีบสละ เป็นขนมหากินยากที่ชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้นหูสักเท่าไหร่ แต่รสชาตินั้นหอมหวานน่าลิ้มลองเป็นที่สุด โดยสูตรนี้ได้มาจากนิตยสารแม่บ้าน เล่มที่ หนึ่งร้อยสี่ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มาดูวิธีการทำกันค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำตาลทรายและกะทิ เคี่ยวจนเป็นยางมะตูมข้นๆ ยกลงพักไว้ให้เย็น ใส่น้ำหวานกลิ่นสละ คนให้เข้ากันตามด้วยไข่ไก่ คนให้เข้ากัน เทส่วนผสมลงในแป้งมันสำปะหลัง นวดให้เข้ากัน พักไว้ สามถึงสี่ ชั่วโมง นำส่วนผสมปั้นเป็นก้อนกลม คลึงหัวท้ายให้เป็นทรงรี วางเรียงใส่ถาด นำเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส ประมาณ สิบห้า นาที เรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมกลีบสละกลิ่นหอมฟุ้งยั่วยวนใจเป็นที่สุดเนื้อแป้งร่วนนิดๆ รสชาติหวานเล็กน้อย กินคู่กับชาหรือกาแฟถ้าจะเข้ากันดี สีสันจะออกชมพูอ่อนๆ ทั้งน่ารักน่ากิน เก็บใส่ขวดโหลไว้กินได้ หรือจะผูกโบสวยๆ แล้วให้เป็นของขวัญก็ดีไม่น้อย นับเป็นเมนูขนมไทยที่ทำไม่ยากเลย